ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
สนับสนุนรายการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทยเว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม
กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอโลกใบนี้
คุณผู้ชมดูทางเดินนะครับ ทางเดินแบบเล็กๆ แล้วก็ด้านขวามือก็เป็นหน้าผา ดังนั้นการเดินทางที่นี่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากๆนะครับ คงวิ่งไม่ได้แน่นอน แต่ในการแบกเป้สะพายของที่มีน้ำหนักนั้น บางทีทำให้เราเสียการทรงตัวได้ครับ จึงต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินป่าไต่เขาที่น้ำตกปิตุโกแห่งนี้ครับ
มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมาย
หลังจากที่ได้ยนโฉมน้ำตกปิตุโกรแล้ว เราก็ต้องไต่ขึ้นสู่แคมป์ที่พักก่อนที่จะถึงยอดดอยมะม่วงสามหมื่นสำหรับผมเหนื่อยสุดๆเลยครับ กับความสูงชันของภูเขา มันทำให้แรงของเราหมดลงเรื่อยๆ
ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุณเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมายมีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอโลกใบนี้
เหนื่อยมาก กำลังมุ่งหน้าสู่ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นทีตอนนี้ก็ภารกิจเราจะต้องพิชิตธงให้ได้ครับ มองเห็นอยู่ไกลๆแล้วว่าธงสีขาวปักลอยอยู่ข้างหน้า เออเราแคมป์อยู่ข้างล่างนะฮะ ตอนแรกตัดสินใจจะขึ้นเช้ากลัวว่าจะเกิดหมอกเกิดเมฆแล้วจะไม่เห็นอะไรเลย มีเวลาอยู่สองชั่วโมงตอนนี้สี่โมงครึ่งแล้ว ก็จะต้องไปถึงให้ถึงปลายทางให้ได้ เพื่อไปพิสูจน์ใจพิสูจน์สังขารตัวเองครับ แล้วหลังจากนั้นก็ ต้องค่อยๆลงเพราะมืดแล้ว เอาไฟฉายมา ตอนลงอันตรายหน่อย ก็ยังไงก็ตามคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ จอยสามหมื่นฮะ
การเดินเท้าขึ้นสู่ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เมตร ทำให้เราได้เห็นโลกใบโตใบนี้ได้อย่างกว้างไกล ไม่ต่างจากนกที่ได้มองเห็นโลกเบื้องล่าง และบนสันดอยนี้เรายังสามารถมองเห็นสายน้ำตกปิตุ๊โกรที่ไหลลงจากยอดเขาดอยมะม่วงสามหมื่นลงไปบรรจบพบกันจนกลายเป็นรูปทรงรูปหัวใจ สวยงามอย่างน่าประทับใจสุดๆเลยครับ
เป็นอะไรที่บอกว่าเป็นเทปและเป็นทริปที่สุดทรหดมากๆครับ ของปีนี้เลย แล้วก็บอกเลยครับว่าเมืองไทยของเราสวยจริงๆครับ กับป่าดงดิบซึ่งเต็มไปด้วยความสมบูรณ์ชุ่มชื้นนะครับ ตลอดการเดินทางก็ เปียกตอนนี้เท้ายังเปียกอยู่เลยครับ เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้วนะครับ ก็เป็นอะไรที่บอกว่า ตอนนี้เราอยู่บนสันเขาของอาดอย มะม่วงสามหมื่นครับ ก็จะอยู่สูงจากตัวน้ำตกปิตุโกขึ้นมาอีกมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นข้างล่าง มองเห็นสายของน้ำตกปิตุโกไหลจากยอดเขาลงสู่ข้างล่าง ไปสู่จุดที่เรา เห็นน้ำตกรูปหัวใจนั่นเองฮะ ในเทปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนการเดินทางครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รถเช่าเอวิส บางกอกโฮสต์ ดอทคอม เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย เว็บไซต์เมืองไทย ดอทคอม ครับ ในเทปหน้าพวกเราจะไปบุกตะลุย พาคุณผู้ชมไปผจญภัยที่ไหน โปรดติดตามชมในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ฮะ สวัสดีครับ ณ ยอดดอยมะม่วงสามหมื่นครับ
มันจะกลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคย ได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรอีกมากมาย มีความสุขสนุกอยู่รอบกายมีอะไรดีๆรอให้คุณได้เจอ โลกใบนี้ มันจะมีในความงดงามรอให้คุณมาเจอทุกเส้นทาง มีความทรงจำที่จะรอ ให้คุณเจอด้วยตัวเอง มีเส้นทางเป็นร้อยพันรอให้คุณพิชิตมันให้คุณฝ่าฟันให้ถึงยังจุดหมายมีเส้นชัยที่รออยู่เหมือนความจริงที่เป็นอยู่ไม่ลองไม่รู้ลองดูลองสู้ไม่ถึงตาย ลองออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่
ต้มไข่ ต้มไข่แตงกวา ข้าวกะเหรี่ยง ไม่น่าเชื่อ อร่อยมากครับ ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวลงเขาแล้วครับ เมื่อวานเดินกัน สี่ ชั่วโมงไต่ระดับความสูง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะ รู้สึกว่าล้ากันไปทั้งตัวเลย ขากลับก็ ผลักดันภาระให้กับลูกหาบต่อครับ กระเป๋าให้ลูกหาบถือ เราลงเกือบตัวเปล่า เอาเฉพาะพวก มือถือพวก กล้องติดไปเผื่อระหว่างทาง เพราะว่าขากลับเนี่ย เราลงอีกทางหนึ่งครับ ตั้ง จี พี เอส ไปแล้ว เดี๋ยวดูซิว่าเราจะเดินทางไปรวมธงหรือเส้นทางไหนนะครับ สนุกสนานฮะ แล้วก็ พบกับว่าร่างกายของเราถึงแม้จะสะบักสะบอมแต่ใจฮะ มันพาพวกเรามาถึงที่นี่ได้ครับ นี่แหละเมืองไทย
เดี๋ยวขยายพี่มดถ่ายถ่ายถ่ายอยู่พี่
เร็วถ่ายวิดีโออยู่
ให้พี่จอยเก็บเดี๋ยวผมจะนี่ให้
อ๋อ ทำให้พี่งงนะเนี่ย
สร้างภาพไป
แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ถึงแล้ว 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 ผมนี่ bird eye view สุดๆ